เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในด่านสามนะครับ โอเค จะมาลองหาทีมดู อันนี้ก็น้องน้องมงกับครูจบแล้วก็เขากำลังเล่นทีมอยู่นะครับ ครบคนพอดี อันนี้ก็มาลองเล่นแบบสุ่มแรนดอมทีมนะครับ ว่าเราจะไปเจอใคร ในการเล่นในด่านสามเนี่ย ก็คือไม่ต้องเอาของดีมากไปก็ได้นะครับ เผื่อโอกาสที่ของเราจะตกอ่ะมันก็มีนะ แบบกระเป๋ากระเป๋าหกตกนี่ก็เสียดายเหมือนกัน หมวกก็หมวก หมวกเกาะหกธรรมดาเกาะสี่ก็ได้ครับ ปืนนี่ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาปืนแบบธรรมดา แต่ว่าแต่งแต่งของได้ทุกชิ้นอ่ะ ปืนประเภทสีฟ้า
过来过来，给你们给你们
你们
โอเคครับ
给你们分榴弹过来，过来过来过来，上上这边来，上这边来，过来过来，
要分榴弹。
โอเค เราเจอคนละ
哦，给我几
给你分点榴弹。
几颗榴弹，我忘带了。
อ่า เราเจอคนแล้วครับผม
我操！我操！
我带我带了一百发榴弹。
ใส่กระสุนก่อนฟอร์ตี้ไม
牛逼！
这么多。
我操！我们离地铁口也太远
โอเคผมตั้งเป็นปิดเสียงแล้วกัน
了。
等一会儿吧，慢。
โอเค ปิดเสียง ปิดลำโพง อันนี้เรามาเจอกับทีมอื่นนะครับ น่าเป็นชาวต่างชาติ ชาวจีนละมั้ง ดูจากชื่อนะครับ โอเค ไป ไปไหนกันดี ต้องเกาะกลุ่มกันไปนะ โอเคครับ ปืนที่ผมใช้ก็เป็น จี สามหก นะครับ เป็นปืนที่เรียกว่ามีความนิ่งพอสมควร ใส่เก็บเสียงมา ไปไหนไปไหน เฮ้ย จะไปล่าบอสข้างบนเลยเหรอเนี่ย โอเคครับ เราตามทีมไป ตามผู้นำไปครับ หมวกสี่เกาะหกธรรมดานะครับ ใส่ของแต่งที่เก็บได้ในแต่ละด่าน โอเคครับ มาดูว่าตานี้เราจะได้ของดีไหม ดูรอบๆแล้วก็เขาก็น่าจะไปที่รังสีกับฐานบอสกันหมดแหละ โอเคครับ เรามีโฟร์ตี้ไมค์เผื่อยิงศัตรูนะ เวลาศัตรูหลบอยู่หลังต้นไม้หรือหลังก้อนหินเนี่ย กระสุนธรรมดาเรายิงไม่ได้ เรายิงไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับ เราก็ใช้ระเบิดจัดการแทน เวลาที่ศัตรูหลบ ไปครับวิ่งตามไป โอเค ต้องเปลี่ยนมุมมองนะ เป็น third person มุมมองบุคคลที่สามจะทำให้เราเห็นสภาพแวดล้อมรอบๆนะครับ อืมหัวแตกไป อืม เขากำลังยิงกันอยู่ครับ เราก็โกยมาหน่อยนึง เฮ้ย เอานี่ดีกว่า สกา ทีมเราลงอุโมงค์ไปแล้ว โอเคครับ ตามทีมไป เฮ้ย จะบอกนะว่าเขาไป ไปรังสีกัน ตายแล้วว่า เราไม่มีชุด เราไม่มีชุดครับคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร รอด้วย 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 อุ้ย โอ้โห ตายหมดเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นข้างบน มีคนอยู่ข้างนอกใช่ไหม ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เราว่าเรา เรากลับดีกว่า นะ ออกไปข้างนอกที่โล่งชัดๆ ไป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  ก็จะไปรังสีกันใช่ไหม งั้นเราแยก เราไม่มีชุดป้องกันไง โอเค งั้นลาก่อย เดี๋ยวนี้บอทมีโยกนะ มีโยกหลบ โยกหลบ อืม เก็บมาให้หมด โอเคครับ แยก แยกดีกว่า เขาไปรังสีกันอะไปครับ แล้วก็ไปเปิดกล่องซะหน่อยหนึ่ง จะมีคนอยู่ไหม น่าจะไม่มีนะ ขอไม่มีเถอะ มีบอทอยู่ด้านขวากำลังวิ่งมา เคลื่อนที่เร็วเหลือเกินนะ แล้วเราก็เก็บ เก็บแล้วก็ฟาร์มครับ ไปไหน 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 โดนกระหนาบแล้ว อื้อหือ ไอ้พวกนี้โหด วิ่งยิงเลย เหลือกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไปยิงใกล้ๆเลยดีกว่า โอเคครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ รีบเลย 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 ฮิวตัวเองด่วน เปิดกล่องให้ไวที่สุด แล้วรีบเพ่นครับ เฮ้ย มีเสียงปืน เสียงปืนกับเสียงระเบิด เพื่อเราตายหนึ่งไปแล้ว ข้างนอกมีการยิงกันครับ โอ้ตายหมดเลยขอโทษด้วย ตายตอนนี้ตายหมดยกตี้แล้วครับ ไปไปเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว ได้แค่ไหนก็รีบกลับครับ โอเค ไปรอบๆ ไปเราวิ่งเลย ต้องต้องไปอะนะ อยู่ไม่ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โฮบอท ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทีมตายหมดแล้ว เฮ้ยเสียงเท้า ตกใจนะเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย รีบวิ่งกลับให้เร็วที่สุดครับ โอเค เฮ้ยไอ้ไอ้บอท อืม เดี๋ยวนี้บอทมันมีการโยกโยกตัวหลบเลยนะ รู้สึกว่าจะเก็บไม่ได้แล้วว่ะ กระสุนร้อยนัดทิ้งไป อีกกล่องนึงกล่องนึง ไปเปิดก่อน ระเบิดทิ้งไปเลย เราใช้ฟอร์ตี้ไมต์โอ้ย เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไปไปไปวิ่ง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  โอ้โห ยังไงดีเนี่ย จุดล่าบอสมันอยู่ใกล้ๆเลย ไปครับวิ่งวิ่งวิ่ง จะมีคนดักไหม โอเค เตรียมตัว โฟร์ตี้ไมค์ น่าจะมีทีมที่ลาดตระเวนอยู่อะต้องระวังให้ดี โชคดีเราก็จะสามารถกลับได้เลย โอเค เราวิ่งติดขอบเลยนะ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ สิบแปด นาทีครับ โอเค ไปเลยดีกว่า กล่องไม่ต้องเปิดละ ความเสี่ยงสูง ไปครับ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เหลืออยู่ สิบเจ็ด นาที ต้องเก็บบอทนะ ไม่งั้นมันก็วิ่งไล่ตามเรายิงแบบนั้นอะ ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆก็จะรู้ว่า เอ้ย บอทมันยิงคนนี่หว่า ไปครับไป รีบไปก่อนที่จะมีทีมเสริมมาจัดการบอส โอเค โยนของบางอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งไปบ้าง อันนี้ก็เก็บของได้น้อยนะ เพราะเราใช้กระเป๋าสาม เราก็ไม่อยากเสี่ยงของตกเหมือนกันไง กระเป๋าห้าตกนี่ก็เสียดายนะ เอาอะไรออกดิ นี่เอานี่ออก เอากระเป๋าออก นั่งยอง เปิดกล่อง อีกกล่องนึง เปิดไว้อยู่ครับ ไปไปไป วิ่งเลย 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 ไม่น่าจะมีใครแล้วล่ะ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง มาดูซิว่า เราจะซวยไหม จะเจออีกทีมไหม โอเค ไปเปิดกล่องอีกสองกล่องแล้วก็กลับ อ่าได้อยู่ครับ เฮ้ย โอ้ย สุดสุดจริงๆครับ ได้ของแล้ว มันคือพิมพ์เขียวครับ เปิดอีกกล่องหนึ่ง ดูซิจะมีดวงไหม เปิด เอาผ้าพันแผลโยนทิ้งไป อืม ปืนกับมีด ของมันขายได้แค่พันเดียวอะ ก็ต้องโยนอันที่ถูกที่สุดลงไปก่อน ไปครับไป สำรวจ power station แล้วก็กลับ เปิดอีกสองกล่องนะ เรายังลุ้นได้อีก ไปครับไป สบายสบาย เฮ้ย อย่าพึ่งดิ รีบจัดการมันก่อน โอเค เอาอะไรทิ้งดิ หมวก หมวกแล้วกัน เปิดอีกกล่องหนึ่งครับ มีกล่องอยู่ข้างหน้าอีกกล่องหนึ่ง กล่องสุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะปิดจบคลิปนี้ โอเค ไป กลับ ได้พิมพ์เขียวอยู่ครับ คลิปนี้ก็ถือว่าดวงดีนะไม่เจอคน ตอนแรกผมว่าจะไปกับทีมอยู่ด้วยแหละ แต่เห็นเขาไปอุโมงค์กันนึกว่าไป ไปโซนรังสีกัน ผมไม่ได้เอา อุปกรณ์ป้องกันมา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ